วิถีแห่งกบฏมุสลิม ย่อมทำได้ทุกวิถีทาง ย่อมไม่คำนึงถึงวิธีการ คนไทยรู้เท่าทันหรือไม่ คนไทยจะยอมให้เขาหลอกหรือไม่ เหตุการณ์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน แกนนำมุสลิมขอให้คณะราษฎรยกเลิกสถาบันกษัตริย์ในปีพ.ศ. 2475 แต่ทหารไม่ยอม กลุ่มกบฏมุสลิมเริ่มวางแผนส่งคนเข้าใกล้ชิดเบื้องสูง เพื่อแผ่อิทธิพลและสร้างความแตกแยกในชนชั้นสูง หนึ่งในนั้นคือมุสลิมผู้มากบารมีแห่งบ้านสี่เสา ซึ่งบ้านถูกทุบเมื่อเร็วๆนี้ กบฏมุสลิมมาลายูมากบารมีร่วมกันปล่อยข่าว วงเล็บเริ่มปล่อยข่าวประมาณพ.ศ. 2490 ว่าประเทศไทยจะมีแค่รัชกาลที่ 9 ทำให้คนค่อนประเทศหลงเชื่อ กบฏมุสลิมมาลายูส่งแนวร่วมเข้าสู่ชุมชนทั้งจังหวัดชายแดนใต้และจังหวัดภาคกลางภาคเหนืออีสานตะวันตกตะวันออกทุกๆจังหวัด ส่งแนวร่วมเข้าไป และทุกจังหวัดทั่วไทยเพื่อแพร่เชื้อกบฏมุสลิมไปทั่วประเทศวงเล็บ 40-50 ปีมาแล้วกบฏมุสลิมมาลายูใช้ดินแดนซาอุดิอาระเบียเป็นฐานทัพเพื่อเขียนตำรามรณะในการปลุกปั่นมวลชนมุสลิมมาลายูให้เคียดแค้นชิงชังราชวงศ์จักรีและประเทศไทย กบฏมุสลิมมาลายูวางแผนลอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่ 9 มาแล้วอย่างน้อย2 ครั้ง ที่จังหวัดยะลาวงเล็บวางระเบิดที่จังหวัดปัตตานีวงเล็บขับรถพุ่งชนขบวนเสด็จเมื่อปี 2520 ถึง 2523 กบฏมุสลิมมาลายูผู้มากบารมี อยู่เบื้องหลังการวางแผนปล่อยข่าวทำลายราชวงศ์จักรีในทุกรูปแบบและทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้คนไทยจำนวนมากหลงเชื่อข้อมูลเท็จมากมายที่ใส่ร้ายทำลายองค์พระมหากษัตริย์ของตัวเองในทุกมิติ กบฏมุสลิมมาลายูมีการเปิดโรงเรียนดาติกาโรงเรียนปอนอกโดยใช้ตำรามรณะจากซาอุเพื่อฝึกเยาวชนมุสลิมให้กลายเป็นนักรบพระเจ้าเพื่อยึดประเทศไทยและทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และกำลังขยายไปทั่วประเทศโดยใช้งบประมาณของรัฐบาลไทย